สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็น power mix พร้อมกล่อง rack นะครับ สามารถยกไปไหนมาไหนคนเดียวได้นะครับ นี่นะครับ ผมยกคนเดียวยังได้เลยเห็นไหมครับนี่ เป็นตัวที่เคลื่อนที่สะดวกแล้วกำลังวัตต์สูงนะครับเดี๋ยวผมจะลองขับ เซตนี้ให้ทุกท่านดูนะครับ ไปดูกันนะครับ อันนี้เปิดยังไม่สุดนะครับผมก็ตัวนี้8 Channel นะครับ พร้อมกล่อง rack เลยนะครับเอฟเฟกแท้นะครับ อยู่ที่ราคา 5,900 บาทนะครับ รวมจัดส่งนะครับ อยากให้ผมรีวิวตัวไหนก็บอกมานะครับ ตัวนี้เหมาะกับการเอาไปใช้งานชุดเล็ก ๆนะครับหรือว่าไปคนเดียวทำงานคนเดียวนะครับ เพราะว่าตัวเดียวจบเลยครับผมก็ใช้อยู่นะครับ ออกงานเหมือนกันครับ สวัสดีครับ